การเมืองเราวันนี้เนี่ยนะครับ พรรคทุกพรรคเนี่ยก็กลับมาสู่จุดยืนเดิมกันอีกแล้วว่า ผสมกันได้หมด นะครับเพราะพรรคสีส้มก็บอกแล้วบอกว่าไม่มีแก้112ขณะเดียวกันพรรคสีส้มที่ไปตั้งกรอบว่ามีเราไม่มีเทาก็พรรคคุณก็มีเทา เพราะนั้นพอไปถามพรรคแกนนำพรรคอื่นก็บอกว่า พร้อมจะคุยกับทุกพรรคเพราะนั้นก็แปลว่าไอ้เงื่อนไขที่เอามาตั้งเส้นกันอะไรกันน่ะมันไม่มีมันจะสลับขั้วกันยังไงมันก็วนอยู่ตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมต้องเรียนก่อนนะครับว่าหลายหลายคนโอ้อาจารย์จ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าทุกอย่างมันไม่ดีเลยที่ไม่จริงนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองทุกครั้งโดยเฉพาะผ่านกระบวนการเลือกตั้งนะครับ มันมีของดีเสมอเพียงแต่มันไม่ได้ทันใจเรา นะครับเพียงแต่เราต้องมีเราอาจจะต้องมีเส้นทางทางเดินที่มันหลากหลายกันมากขึ้นอะไรกันมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมต้องเรียนว่าเราเดินมาได้ถึงจุดนี้เมื่อนับจากจุดเริ่มต้นเมื่อปี2475เนี่ย ถือว่าเรามาได้ไกลพอสมควร นะครับถือว่ามาได้ไกลพอสมควรแต่ว่าเสียงของพวกเราเนี่ยมันมีความหมายตรงที่ว่า ไม่ว่าเราจะคิดว่ามันเปลี่ยนมากหรือเปลี่ยนน้อยแต่ทุกๆ4ปีหรือทุกๆ2ปีหรืออะไรก็แล้วแต่เราเปลี่ยนมันได้ด้วยมือเราเอง นะครับเพราะว่า อัศวินม้าขาวไม่มี นะฮะเราอยู่กัน70ล้านมันก็เป็นแบบนี้ นะครับผมแค่อยากจะเรียนว่าผมมีความหวังกับการเลือกตั้งทุกครั้ง นะครับแล้วก็การเลือกตั้งเนี่ยมัน ก็นำสิ่งดีๆมาเยอะนะ เพียงแต่ว่าถ้าเรามาตั้งโจทย์ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่ไหมก็ต้องบอกว่ามันไม่เปลี่ยน นะครับแต่ถามว่ามันดีไหมมันดีเพราะอย่างน้อยแม้ว่าโครงสร้างมันจะเป็นเหมือนเดิม นะครับแต่เรานะครับเปลี่ยนมันได้ทุก4ปีเปลี่ยนตัวละครได้ทุก4ปีเปลี่ยนอะไรได้ทุก4ปีก็ยังดีกว่าโครงสร้างเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนอะไรไม่ได้ด้วย